แชร์ สาม วิธีการจัดเก็บมัทฉะให้มีสีสันที่สดสวยกลิ่นหอมเหมือนตอนที่เราเปิดกระปุกกินใหม่ๆ
เคล็ดลับ
ข้อแรกก็คือเก็บมัทฉะในภาชนะที่ปิดสนิทค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้น แล้วก็พวกอากาศนะคะ เข้าไปทำให้รสชาติแล้วก็กลิ่นของมัทฉะเสื่อมลงเร็วค่ะสอง
ค่ะ
เก็บมัทฉะในที่แห้งและเย็นนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองเนี่ยเพื่อนๆค่ะระวังอย่าให้ไปโดนแสงแดดหรือว่าอุณหภูมิที่สูงๆนะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้คุณภาพของมัทฉะเนี่ยลดลงไปด้วยค่ะสำลีนะคะ
อย่างที่บ้าน
เวลาเปิดใช้มัทฉะชงดื่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะจัดเก็บในตู้แบบนี้ค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็คือการเก็บมัทฉะในตู้เย็นนั่นเอง ถ้าอยากให้มัทฉะสดใหม่ได้นานๆนะคะ อีกวิธีคือเราเอาเข้าตู้เย็นเลย แต่ว่าเราต้อง make sure นะว่าเราปิดฝาสนิทนะคะ เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้กลิ่นในอาหารอื่นๆนะคะ มันมาเข้ามัทฉะเรา หรือว่าเราจะใส่กับซิปล็อกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ความชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปในกระป๋องมัทฉะเราด้วยที่มีการจัดเก็บดีก็จะมีสีเขียวสดกลิ่นหอมเหมือนเปิดใหม่ทุกครั้งค่ะลับนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
ซึ่งมัทฉะ หวังว่าเคล็ด
ส่วนใครอยากจะลองมัทฉะเก็บพิธีการชงชา สามารถกดสั่งได้เลยที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือค่ะ